น่ากินมาก กล่องนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบเองโอ้ยี่สิบเองครับ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงขอให้ขายดีๆนะครับ
จ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับดีครับ
ครับ
มีคนแนะนำมาเขาบอกขนมถ้วยร้านนี้อร่อย
อ๋อ
มีกี่หน้า
เหลือ เหลือย่างละหน่อยเองอันนี้หน้าถั่ว
ครับ
อันนี้
อ๋อ มีสามหน้าใช่ไหมครับ
มี
อันนี้หน้าอะไรเอ่ย
สังขยาจ้ะ
สังขยาอ๋อ
จ้า
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อตาจ้า
อ๋อ พี่ พี่ พี่ตา
จ้า
อ่า โอเคครับ ขายยังไงอ่ะ
มัน
ผมเอา mix mix กันได้ไหมกล่องหนึ่ง
ได้
กล่องละเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบจ้ะ
อ่าโอเค กล่องหนึ่งครับ
อันนี้สังขยา
อ่า สังขยา
อันนี้กะทิ
อ่ากะทิอาครับ เอา
ถั่ว
เอาถั่วถั่ว
เอาหน้า
หน้าไหนขายดีอะถั่ว ขายดีทุกหน้า
มันดีทุกหน้าจ้ะ
อ่ะ <laughs> นี่ขอคน
มันดีทุกหน้า
กล่องนี้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบจ้า
ยี่สิบเองโอ้ยี่สิบเองนะครับ โอเคครับ
ไม่แพงค่ะ
ไม่แพงนี้ เปิดทุกวันไหม
<laughs> ทุกวันค่ะ
<laughs> กี่โมงครับ
ตั้งแต่หกโมงกว่าๆจ้ะ
หกโมงกว่าๆนะ ถึงกี่โมง
บางทีก็สี่โมงเช้าทีก็ห้าโมงเช้าอะไรเงี้ย
อ่า โอเคครับอืมได้
ไป
โอเค ขอให้ขายดีๆนะครับ
จ้า ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ขอบคุณครับ อุดหนุนครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ